สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
อดีตนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานพิธีฌาปนกิจศพ คุณพ่อพินชูขำ บิดาประธานชมรมชาวปักษ์ใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ ณ เมรุวัดบางเพ็งใต้ ที่เมรุวัดบางเพ็งใต้ถนนรามคำแหง แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร พลตำรวจต.สุนทรซ้ายขวัญ อดีตรักษาการผบ.ตร.อดีตนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพ คุณพ่อพินชูขำ บิดานายสมนึกชูขำ ประธานชมรมชาวปักษ์ใต้อำเภอพระประแดง อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งคุณพ่อพินชูขำป่วยด้วยโรคชรา และได้เสียชีวิตลงอย่างสงบที่บ้านพักจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2568 เวลา 11:10 น.สิริอายุรวม 94 ปี โดยมีนายธนกฤต เลิศไกรธนาภา อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เลขานุการประจำคณะกรรมาธิการทหาร ดร.สุเมธ สุวรรณพรหม ที่ปรึกษาผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยมีประธานชมรม นายกสมาคม อุปนายก คณะที่ปรึกษา และคณะกรรมการบริหารสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร สมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ สมาคมชาวใต้นนทบุรี ชมรมชาวปักษ์ใต้อำเภอพระประแดง อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ชมรมธุรกิจชาวใต้แห่งประเทศไทย ชมรมชาวใต้ศรีราชาชลบุรี ชมรมชาวใต้บางนา กรุงเทพมหานคร ชมรมชาวชะอวดกรุงเทพปริมณฑล ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตำรวจ ตัวแทนเจ้าของบริษัท ห้างร้าน เหล่าบรรดาเครือญาติ พี่น้อง ลูกหลานๆ ครอบครัวชูขำ และผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับทางครอบครัวชูขำ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล รวม 26 ไตร และวางดอกไม้จันทน์ ร่วมแสดงความอาลัยครั้งสุดท้าย โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครู พระครูถาวรธรรมานุสิทธิ์ สุเทพ เจ้าอาวาสวัดบางเพ็งใต้ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พิจารณาผ้าบังสุกุล สำหรับคุณพ่อพิน ชูขำ ได้สมรสกับคุณแม่เอี้ยน ชูขำ เสียชีวิตแล้ว มีบุตรธิดารวม 10 คน ประกอบไปด้วย 1. คุณแดง ชูขำ ถึงแก่กรรม 2. นางสาวสุภาพร ชูขำ 3. นางกิมต้วน ชูขำ 4. นางอารี ณ นคร ถึงแก่กรรม 5. นายสมนึก ชูขำ 6. นายเวทิน ชูขำ ถึงแก่กรรม 7. นางสุนี ชูขำ 8. นางสุดา ชูขำ 9. นางสาวมาลินี ชูขำ และ 10. นายสมเจต ชูขำ คุณพ่อพิน ชูขำ ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ เป็นคนจิตใจดี ใจกว้าง โอบอ้อมอารี ท่านมักจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือญาติมิตร เพื่อนฝูง และงานสังคมส่วนรวมอยู่อย่างสม่ำเสมอ จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั่วไป ด้วยความใจกว้างและชัดเจนนี้เอง ทำให้ท่านได้รับความเคารพนับถือ และความเกรงใจจากลูกหลาน ญาติพี่น้อง รวมถึงคนในชุมชน จนใครหลายคนต่างเรียกท่านด้วยความยกย่องว่า นายหัวพิน ชูขำ การจากไปของคุณพ่อพิน ชูขำ สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่ลูกหลานและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง แม้กายหยาบของท่านจะแตกดับไปตามกาลเวลา แต่คุณงามความดี ความเด็ดเดี่ยว และความเมตตาที่ท่านได้กระทำไว้ จะยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำ และเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของลูกหลานตระกูลชูขำสืบไป
สวัสดีครับ กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันฌาปนกิจคุณพ่อพินชูขำอายุ 94 ปีผู้วายชน ซึ่งเป็นคุณพ่อของท่านสมนึกชูขำประธานชมรมชาวใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์ คุณพ่อพินชูขำที่ผมรู้จัก ท่านเป็นคนถือสัจจะ ตั้งใจจริงต่อสู้ชีวิตมาด้วยความมานะอดทนรักครอบครัวรักพวกพ้องและทุกอย่างของคุณพ่อพินชูขำมีอยู่ในตัวของท่านสมนึกชูขำเต็มเปี่ยม ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวชูขำที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งไปมาณโอกาสนี้ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและอานิสงส์ผลบุญที่ได้กระทำมาจงดลบันดาลให้ดวงจิตวิญญาณท่านไปสู่สุคติในสัมปรายภพอันสุขสหุบ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานศพคุณพ่อพินชูขำตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมจนมาถึงวันฌาปนกิจในวันนี้น้ำใจของทุกท่านจะจารึกอยู่ในหัวใจของครอบครัวชูขำตลอดไป ขอบคุณท่านพลเอกสุนทรสายฝันอดีตนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ให้เกียรติเป็นประธานงานในวันนี้ ขอบคุณพี่น้องชาวใต้ทุกสมาคมทุกชมรมทุกองค์กร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในวันนี้ ขอบคุณสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยอุปนายกอริยะปิยะจันทร์สมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ ชาวใต้ศรีราชาชลบุรี ชาวใต้บางนากรุงเทพ ชาวใต้ชะอวดกรุงเทพปริมณฑล ชาวใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์ และบริษัทห้างร้านต่างๆเป็นจำนวนมากที่ส่งพวงหรีดมาเคารพศพคุณพ่อ ความเป็นคนใต้ เราไม่เคยทิ้งกัน แต่ความเป็นคนเราจะกตัญญูต่อถิ่นที่เรามาอยู่อาศัย ในนามของคุณสมนึกชูขำและครอบครัวชูขำ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ
ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ